กับสบายดีพี่น้องปุ้ยไอ้แบง
สบายดีป่าลุง
โอ้
สู้
อาพะ
สู้สู้
อ่ะอีร้อยอีร้อยพอดสู้ๆไว้
สบายดีป่าลุง
ไป
สู้
อ่านนั่น
เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสู้ๆไหม
สู้สู้สู้
เต้นไหม
สู้สู้
เต้นสู้ๆไหม
อีแม่สู้สู้
อย่า
ร้อยร้อยมึงก็ว่าไม่เท่าไม่เท่าสู้สู้
อะไร
เอาไว้ให้แล้วเอาไว้ให้แล้ว โอ้ยเป่าหมกปุ่งตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอามาดูเอามาดู สบายดีพี่น้อง
เอาเบาไก่สู้สู้พอแล้วอย่านึโอ้ย โอเค แข่งกระเป๋าหมกปุ่งเอ้า อีเมลแล้วโอ้ย อะไรไพ่เห็ดแตกอีเม่บอก
เอานี่เอานี่
อีร้อยยิกไว้จ้าอี
ร้อย
เอานี่ให้แตก
ร้อย โอ้ไพ่เห็ดแตกลูก
เอา
โอ้ยแม่งเก่งแท้แม่งเห็ดแตกหูดับเลย
หูดับเลย ทำไมเขาแกะ
อะไรยุ่งอะแม่
เอา เอาอีกจักสิบบาทนี่สิห้องห้องเวนาเฮือน
อันนี้นะ
สิบสิบสิบบาทสิบบาทสิบบาท
ถามได้ไหม
สู้
ถามมันด้วยจะได้อันขาขาเป่าลูกไรสิ
เออ
ขาเป่าลูกเท่าใดเจ็ดเซนบ่
เออเออ
อืม
เอาแม่ต่อแม่เนี่ย
สิได้ร้ายก็หันอีกแล้วนะ
โอ้ยสาธุ
เอามามาต่อสู้ๆนี่เฮ้ยจะปาเป่า
สู้สู้สู้
เอาอีกมางนึงเอาอีกมางนึง
สู้
บุขึ้น
เป่ามาได้เหียบเพียดแล้วเป่าได้
เอออ่ะอ่ะอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆบัดเดี๋ยว
อ่ะ
มา
หนึ่ง สองสามอะไรสู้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  สู้สู้
พอมันเป่า
สู้สู้
บ่ได้แล้ว
สู้
โอ้ยโดยโดยโดย เอานี่แม่ปะเหืองว่าภาษาอีหยังนางอันนี้บ่ฮะ ว่าภาษาตะโนนโอ้ย
มาต่อสูงกัน เอามาเอามาเอามา สู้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 
อ้าว
สู้สู้สู้
โอ้อีลอยนี่เอาไหมเอาเต้นไหมเต้นไหม
วัน
เต้นไหมเต้นไหมหนึ่งสอง
บอกปลาลุงมากินน้ำเถื่อนได้ไหม
ปลาลู
อีลอยสู้สู้
ปลาลุงเอ้ยมากินเค้กเด้อ
ปลาลุงเอ้ยมากินเค้กเด้อเอาน่ะกินเค้กเจ้า
เค้ก เค้กใหญ่บ่ก้อนใหญ่อยู่บ่
เขาเขามีเค้กเขามีเค้กก้อนใหญ่สี
โอ้ยขอคือเป่าบ่ได้
สียังเลย
สีดำ
โอ
ก็มีก็มีช็อกโกแลตช็อกโกแลตสีดำ
้
ช็อกโกแลตสีดำ
อืม
หมากสตรอเบอรี่
ป้า หลานข่อยมีแต่มา
บ่ได้แล้วบัดนี้มันแห้งแล้ว
ยอมบ่
แปดเซนแล้วบัดนี้
ยอมยอมยอมแล้ว
เจ็บคอ เอาเจ็ดมือพนานมาก็บอกเออพอของมาแน่
อ้าวพอบอกเมื่อบ้านเหรอวะ
เออกันแล้วก็เออน้องแน่
ห้องแล้ว
เรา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 สิมาบ่จ้า
เออ
บอกเราบ่
เออ
เอาเขาเพื่อน
บอกมันแต่เช้าพุ่น
จะบอกบ่
เอาเขาเพื่อนปะ
เออ
จะโทรหาเราบ่
ฮะ เออ
เอาเข้าเพื่อน
เป็นอะไรรอดอยู่บ่เฮ้ย
เอาเข้าเพื่อน
ฮัลโหลสบายดี สบายดีป่ะลุงแน่
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้องเนี่ยสาว
สบายดีป่ะลุง
โอ้ยอีลอยนี่อ้าวพ่อบอกอ้องเนี่ยสะ เออไอ้อ้องเนี่ยสะลูก นั่งอยู่ในแล้วมันหนาว เป็นอะไรผู้บอกผู้บ่าวเฮานี่
ข้ามกันเนาะ
เฮ้อ
สามแสนแข็งเลย
คือมานาดำคือลือเคเลแท้อันนี้นะเฮ้อโอ้โอ้ตายลูกกู จะไปไหนอ้องได้สะ เอ้าอ้องในเมือง เออ ฮะ เออ เออ
แม่กินสิ้นเดา
ฮะ ป้าเจ๋เขาคืองามแท้โอ้ยได้เจ๋ โอ้ยอีกได้ คุณแม่บ่อาบน้ำบ่คุณแม่นะคือหนาขาว
อาบไปเด้
อาบแล้วเออ ป้าอีหยังคือมาแป้งเต็มอันนี้นะบ่โอ้ยทาอีหยังก็ทากระดักกระโด ป้าแป้งอีแม่จนควันหมดอันโทรศัพท์ข่อย โห กระเทบกระเทมนี่เนาะ เฮ้ยคือซื้อมาหลายเท่าน้ำก้อนนี่นะ มันสิบ่เปื่อยทิ่มบ่เฮ้ย เบียร์แก๊สเดียวเบิ่งน้ำก้อนสมากระดักกระโดดแท้นะ บ่ บ่เท่า
ฮะ
ทงเท่าไรเฮ้ย
ที่พัน
ป้าคือซื้อมาหลายแท้น้ำก้อนนะ
เบียร์อัน
บ่เฮ้ย
เอามาแส่น้ำท่อมนี้
ตัวดีน้ำขอยพัก
แซ่ซ่องในซ้ายมันมีซ่อง
ถ้ามีบุตรีน้ำข่อยไร
แส่น้ำท่อม
เออโห มาถองมาท่อมอยู่เนาะ
ยองไป
ไผสิต้มให้อันนี้นะ
บ่ทำ
อืม ระวังเด้อเจ้าเด้อระวังท่อมลงเด้อท่อม แต่พ่อบอกอ้องกลับมา แม่เอ้ย แม่ เจ้าสินอนรับอันนี้ถอกท่อมมา เป็นอกเป็นใจแต่กระถอกกระท่อมนี่ ลงทุนกายเลย
คุณกระทำ
อันนี้ก็หมักพีกนี่ก็อยู่เบิดมือ <laughs> คอยนะซีมสองอ่านป๊อกหัวเชฟ เนาะบ่หรือหรือว่าเขาเจ้าบ่ได้เอาในออกลายบ่จักบ่ เนาะ บ่ยันยันว่าเขาเอาในออกบ่หลอนหอะไรมันเผ็ดบัดนี้นะ
แม่ได้ปลาแห้งไข่เห็ดหมดละ
อืม
ปลาแห้งไข่เห็ด
บ่ฮู้ มากินสินดาดน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอาสายสากลงมา
สีน้ำมันแซ่บขนาดมื้อนี้ สีน้ำหมอกน้ำมันใช้สากใช้
สายบักเสียบ
ฮะเอาไปกินได้ไหมพริกทอดนะกูเอามาเผื่อมึงได้นะ
ไม่บอกเพื่อ
กูบอกอีแม่เอาไปให้มึงเดี๋ยวเราไปให้ยุ กูพยายามมันหนีออกมาแต่หันนั่นนั่นนั่นพริกทอดมาพ่อพริกทอดอยู่นี่ กูบอกอีแม่เอาไปให้อีเมืองแม่บอกพริกทอดกับขนมนะเราไปให้มึง
ทง แคลอรี่บุเด้อเด้อกออกกำลังกายประมาณอยู่สิบชั่วโมง
มันมีน้ำมันบอก กูก็ว่ากูกินกูหักเพชรในเมืองตัวนี้ได้บ่บ่ได้คือโต๊ะอันไหนได้อันนี้เพชร
ขากันนั่นเอง เอามาเยอะ
อย่าปากมากฮะแล้วกินนะ เตรียมเตรียมเตรียม
เครื่องไฟเนี่ย
ฮะ
เครื่องไฟ
สิเฮ็ดหยังกระซ้ำมีอยู่เด้อยู่ข้างนะเด้เฮ้ย กระซ้ำอยู่ข้างนะเด้ บักอ้ายข่อยนี่บ่หนาวบ่บักอ้ายข่อยนี่ หรือว่าสิปูสาดกินอยู่ไหนบ่ เฮ้
นอกแล้ว
ฮะ
อุตส่าห์กินนอกเนี่ย
มันสิบ่หนาวบ่เฮ้ย ฮะหรือว่าเอาเพื่องลงนางบ่นะ
หมูน่าจิกะนั่นน่าจิกะเขาไป
ก็จังว่าแล้วยันเขาบ่กล้าเข้านะ โอ้ยอย่าพากะลินน้ำลูก ไอโอมห้องอัน Happy Birthday to you ให้ไอแบงค์นี่ติแหละ
ว่านว่าน
เอาไปไว้
พอบอกยังไม่ถึงไหน
ห้อง Happy Birthday ให้ไอแบงค์ไว้ไว้หนึ่งสองอะไรเลย นั่น หมูก็อายอะไรคือบ้านประตูวะ อีอีเมืองอีเมืองมันมาน้ำเจ้าบ่
บอกแล้ว มาหลดเหล้าแล้วบอกเอาหลดเหล้าไปเอาเครื่อง
เออ
เอาเครื่องมานั่ง
เอาบักฮามสิไปเอาเพื่อง
เออเครื่องนี่นะนี่เพื่อนหมูเหล้านี่
โอ้ยบักฮามกับพ่อบักฮามเนาะ
ฮะ
แล้วสิไปเอาหมูมันมาบ่
หมูกันแล้ว
มึงผมยังคือเป็นจักเลิกอยู่อันนี้บ่ให้ขอยเบิ่งเนาะ
เรื่องยานะ
โอ้ย เป็นยังอยากหาเรื่องไว้ได้นี่เฮ้ หาเรื่องบ่
แต่งหน้าเลยเนาะเนาะ
เอ๊ะเป็นยังเป็นยังโตกับแต่งคือกันเอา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 เป็นยังเอาต้องมีปัญหาดิ
แต่งหน้าคักแค่
ป้าเห็ดคือหรือปานวาน ทาแต่หนาเขา ทาหนาอยู่เขาทำนี่ อ้วนจ้า มามาพี่น้อง กินสินดาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อองไปน้ำบ่หำ
ไปหยัง
หืม
อันนั้นเอานั่นนั่น
เอาอันเดียวก็พอแม่
พอที่เรา
น่ะเอามาเลย
นี่ก็พอ
บ่เอาเอาสองอันก็พอเมื่อกินบ่หมดดอก
เอาเนี่ยกระโดดจมมาเลย
เออพอ
มันก็เน่าเลย
มาเน่าหรอก
เตาน่ะบ่จมมันก็ได้เอานี่ก็ได้นี่ พออยู่ดอกมาแล้วมันแซ่บได้บัดโดนๆหม้อนี่นะมันบ่ใหม่
มีแต่เด็กน้อยนะมีแต่พวกอันนั้นให้เช้าแล้วเอามากินตามหมา
เอาแต่หมอนี่เนาะเอาอันบอกพอนั่นเอานั่นเอาเสียบลงมาแน่
อืม อืมอืม ตักเสียบบ่ ถ้าก็อย่าให้มันหมอกเยอะ กินน้ำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มีกุ้งซีนปูอาร์ตแล้วก็ย่อพี่น้องเอ้ย แม่เท้าห้องพี่น้องกินน้ำแน่ ห้องห้องพี่น้องกินกินนั่นสินดาน้ำแน่
ดาดเด้อลูกเรียกแล้วมันนี่
อ่า อ่า
ลูกเรียกสินดา
กินแทนเขาพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อขอให้เจริญก้าวหน้าในเวียกที่การงานเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจเนาะและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งคลิปในตอนนี้เนาะขอกล่าวคำว่ากราบสบายดี